มาจ้ะมาจ้ะพาออกไปข้างนอก ไปชมวิวชมบรรยากาศจักหน่อย โอ้โหจ้ะเห็นแนวกินอยู่ไหม สิเห็นบ่ล่ะ โอ้ยบ่ได้พาไปใส่ เบิ่งน้องจุนดีกว่าเนาะค่ะเนาะ หื เบิ่งน้องจุนกับพี่แดงดีกว่าพี่แดงนอน พี่แดงคนสวยเอาคือมนออกหลอกแต่ขออนุญาตกัน Ciao piccola piccola bellezza สาวแดงค่ะสาวแดงเนี่ยเขาแดงสวยสวยที่สุดในโลกกับสาวแดงนี่แหละในโลกของมาม่า <laughs> แล้วก็น้องจุนจอมขี้เกียจอืดอาดอืดอาด <laughs> จ้ะ อันยามือจุนเดี๋ยวจุนเขาจะพาไปดูผักแป้นโอ้ยผักแป้นนะใช่ใช่ผักแป้นนั่นแหละมาจุนมา จุน porta giro un po', vieni vieni io vieni vieni gioio vieni con la mamma eh? Porta giro un po', porta vai fai vedere dov'è vieni qua vai prima dai vai prima vai prima dai ให้เขาออกก่อนให้เขาออกก่อน bravo ไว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 รูปรอรูปรอพาชมสวนผักของมาม่าแห้งตายหมดเด้อ <laughs> ใกล้จะเข้าหน้าหนาวเลยเนาะค่ะเนาะโอ้ยมันก็จะออกช่วงนี้ล่ะ เบิ่งผักบุ้งเนี่ยโอ้ยเงาบางผักบุ้งตัดไปนี่แล้ว มันก็พอได้กินอยู่เลยค่ะแมงวันกัดติลูก พามาส้มจังน้อยความแห้งแล้งเนาะจ้ะเนาะใกล้สิหนาวแล้วสะระแหน่ก็สวยงาม พุ่นนะหมู่นั่นก็อากลากอยู่จังหยังวะถอนออกหมดแล้วจ้ะเพราะว่ามันสิหนาว ดอกกุหลาบก็ออกอยู่จังหน่อยโอ้ยยุงหลายหลายจ้ะ สวยบ่สีส้ม เอามาไว้แตะโดดแล้วเนี่ยมันก็บ่ตายตายแล้วมันก็ฟื้นตายแล้วมันก็ฟื้นคือคนนี่แหละ <laughs> คือพี่ดิบนี่แหละ อันโคตรสูงโคตรงามเลยแหมคุณแม่ พี่แม่เบิ่งเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อสูงสูงสูงพุ่นน่ะ สูงเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะสูงบ่สูงบ่สูงบ่จุนมายืนเทียบเบิ่งลูกเอ้า คือกระเปรี้ยวหลายพุ่นไส้น้อยพุ่นน่ะกิ่งคอลอคอลอ เกาหลังเกาหลังบ่ทันหนูเลยแม่นบ่แล้วน้องไปไหนนี่ บราวานไปจีโรนมอนโดแล้วมันบ่มาอีกแล้ว ใครคะ ใครลูกไก่ไปดูสิ พาชมหน่อยเร็วพาชมวิวหน่อยเร็วน้องจุนมามาดูหญ้าตายหมดแล้วไปจะเข้าหน้าหนาวก็เลยบ่หดมัน เสียงใครอ่ะ เสียงใครอ่ะมันเสียงนกเลย พัฒนัดจ้ะ เบิ่งค่ะเบิ่งผักแพ้วเด้อเนี่ย ป๊าดสูงค่ะข่อยกระเด็ดกินบ่ทันข่อยบ่แม่นคนมักกินผักแพ้วปานใด กินได้อยู่จ้ะเที่ยนึงก็ปนกับหยังก็สิกินซุมื้อมันก็บ่ไหวเนาะ งามค่ะสิตัดให้หมู่อยู่ ไอ้น้ามันกินบ่เป็นเนาะสิได้เอาไปให้มัน งามค่ะงามค่ะพุ่นน่ะสูงคักเด้อค่ะนี่ยุ่มเดียวขนาดบ่ตั้งใจ ขยายพันธุ์เนี่ยตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิด ผักแป้นก็โอ้ยสิแยงอยู่ ผักอันสะระแหน่ดอกก็เอาไปกินกับลาบนะจ๊ะ มื้อนั้นตายก็จะเบิ่งเถาะขี้หายบ่อยากให้เบิ่ง <laughs> ไปเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ บรรยากาศ สิพาไปกินข้าวกินน้ำแล้วหิวข้าว สาวแดงก็มาโอ้ยเบิ่งข่อยบ่ฮ้อมข่อย <laughs> ข่อยบ่ยอมลดแหมข่อยบ่ยอมหดหญ้า เพราะว่ามันสิหนาหนาวแล้วก็สร้างมันเดี๋ยวมันก็ชื้นๆมันก็สิแห้งๆสิล่ะ พี่แดงหาวนอนเบกๆเป็นไงลูกน่ะแม่ดูหน่อยแม่ดูหน่อย เบิ่งหน้าสาวแดงได้แม่ดูฟันหน่อยค่ะเนาะฟันเนาะมันบ่สำบายจ้ะได้เบิ่ง แขวนี่ต้องใส่อันคาโมเมล่าล้างให้เสมอเสมอเพราะมันเฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแห้งแล้วโอ้ยล่ะสิบสาม สิบสามปีให้สิบสองปีเต็มมาปีนี้ใกล้สิสิบสามแล้วอายุหลายแต่ว่าหน้าตาสวยงามเหมือนเดิมนะยาทุกอย่างแหวะสปอกโกแหวะแหวะมันสปอกโกมันเดือตีมันอหย่างก็จะอหย่างแน่ดอก มันสกปรกมันไหม ไปนั่นนั่นนั่นนี่ล่ะโอ้ยสาวแดงกับพ่อสาวแดงกันนะนั่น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  เบิ่ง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 มีความสุขมันกินข้าวแล้วโอ้ยกินอาหารแล้วก็มีความสุข เดี๋ยวจะกินยากินคุกขมิ้นกินขมิ้นเนาะเดี๋ยวแม่เอาขมิ้นผสมให้กินเนาะ ผสมน้ำมันบักพร้าวแล้วก็ อ่าเป๊เป้นั่นแม่บอก อย่างนอพริกไทยจ้ะพริกไทย แม่ไปแล้วเนาะแม่ทำกับข้าวอยู่เนาะไปนะ จะไปใส่กล่อง รู้รอ <laughs> รูปรอหน่อยอันนี้ก็บ่สำบาย โอ้ยไปกินข้าวค่ะเฮ็ดแนวกินไว้มื้อดำคืนจักหน่อยเด้อมันใหม่เอาติของ อุ้ยบ่ได้เปิดไฟจ้ะประหยัด <laughs> ประหยัดแฮง โอ้
จ้าเข้ามาในเรือนแล้วก็มาทอดแหนม กินกับข้าวนะจ๊ะเสียงหมู่ก็เจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าว
มาได้จะเฮ็ดแล้วกับข้าว
เพราะว่าโทรศัพท์คุยกันนะจ๊ะโอ้ยธรรมชาติของคนไทยก็คุยกันจั่งซี้ล่ะม่วนส่งเซ็งส่งเซ็งเถียงกันค่ะ พอได้เว้ากัน หุงข้าวไว้เนาะจ้ะเนาะ
เออก็คือที่ไปเฮ็ดนี่ล่ะจำเป็นเขาก็ค่อยเอาไป
เอาคุยกันเนาะจ้ะเนาะ ฟังไปนำคุยกันไปนำปรึกษากันเรื่องงานเรื่องการนี่ล่ะจ้าอยู่ต่างประเทศก็บ่มีหยังดอก อันนี้ก็บ่ได้มาเฮ็ดงานนำหมู่ อยากไปเฮ็ดอยู่จ้ะสิไปหาอยู่
กินข้าวนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ กินข้าวกินน้ำเฮ็ดนงเฮ็ดแหนมไหมเดี๋ยวสิให้เบิ่งสิหัวทิ่มบ่ล่ะฮะเบิ่งจ้ะ ทอดแหนมจ้ะทอดแหนม <laughs> ทอดแหนม อือ กินข้าวกับทอดแหนมอร่อยอร่อยแต่ว่าข้าวก็สุกแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นนี่ จะทอดแหนมเห็นบ่ กินกับบักแตงจ้ะนี่คือบักแตง บักแตงกลัวอยู่นี่หวานหวานชิมกันอืมแซ่บ อืมแซ่บเยอะ แซ่บ กินข้าวก็สิอุ่น ต้มจับฉ่ายเนาะจ้ะเนาะต้มจับฉ่ายพร้อมก็สิอุ่น มึงเด้อค่ะเด้อมันจะข้าว อืม ต้มจับฉ่ายอยู่ หาแนวมาใส่ต้มจับฉ่ายกันจ้า โอ้ยเสียงมันก็จะเปียกอยู่ จับฉ่ายนะจะจับฉ่ายเดี๋ยวสิให้เบิ่งโอ้ย หอมห่วยๆเห็นบ่ค่ะจับฉ่าย ต้มจับฉ่ายกินเดี๋ยวชิมดูนะคะ อืม หอน อืม ก็ค่ะโอ้หอนหอนค่ะ กินข้าวกันแหนม แหนม อืม อืมสมแซ่บพอดีจ้ะ เอาไปแช่เฟซเอา เอาไปแช่ฟิตไว้ เฮ็ดให้มันสมเฮ็ดหลายๆเทื่อเดียวจ้ะ พอมันสมแล้วเราก็เฮ็ดใส่ถุง เอาไปแช่ฟิตไว้จ้ะยามมันก็ออกมาอุ่นอุ่นกินมันก็สมแซ่บคือเก่าเพราะว่าหน้าหนาวเดี๋ยวสิเฮ็ดไปอีกอยู่จ้ะ ใส่พวกอันคือพลาสติกใสเห็นไหมเป็นม้วนๆน่ะจ้ะเอามาเฮ็ดแทนใบตองเอาเห็นไหมอืม เบิ่งนะคะเด้อ แซ่บแซ่บ อืมแซ่บจะไปกินข้าวแล้วค่ะเนาะ ก็บักแตง อืม อืม ได้กินเบิ่งโอ้ยสมเปรี้ยวแซ่บ มีบักพริกค่ะเห็นไหมโอ้เห็นไหมค่ะบักพริกบักพริก อืม กินกับบักพริกทอด อืม แซ่บ อืม ไปได้จะไปกิน ไปกินข้าวกันนะคะเนาะหิวข้าวจ้ะ ไปเด้อค่ะเด้อ